ไหว้พระก็คือในสวดในบทพุทธคุณกล่าวถึงเรื่อง คุณงามความดีของพระพุทธเจ้าที่ท่านได้ตรัสรู้ เป็นพระอรหันต์สัมมาสัมพุทธเจ้าเนาะ ตรัสรู้ด้วยพระองค์เองแล้วก็หลักธรรมคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้า นะ มื้อนี้ก็เป็นวันแรม แปด มันเป็นแรมพี่น้อง วันขึ้นแปดค่ำเดือนเจ็ดแล้วเดือนเจ็ด ส่วนใหญ่จะเป็นบุญสัมหะ หรือเขาเรียกว่าบุญเบิกบ้าน นะเขาเริ่มแล้วนะคุณโยม นะ ปกตินั่นนะคือบุญเดือนหกบุญบั้งไฟบางบางบางท้องที่เขาอาจจะทำ เป็นบุญไหว้ปู่ไหว้ปู่ไหว้ย่าแล้วแต่ประเพณีแต่ละท้องที่เราพูดถึงเรื่องประเพณีเนาะวันนี้เนาะ ก็อย่างที่เราจะได้ไป เรียนพุทธมนต์เย็นอีกวันหนึ่งวันที่สองเมื่อคืนก็ไปละ นะ ก็ทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย ทั้งงานราษฎร์งานหลวง <laughs> นะเขาเอ่นว่างานราษฎร์งานหลวง นั่นแหละ นะ ก็เป็นธรรมดา อืม ก็เป็นธรรมดาเนาะของสภาพร่างกาย ก็มีเกิดแก่เจ็บแล้วก็ตายเป็นธรรมดา นี่แหละงานบุญประเพณีคุณโยมอย่างครูบาอาจารย์เขาพูดเมื่อคืนว่า เป็นอย่างพากันจัดบุญ ก็บุญนั้นนะคือเขาเรียกว่ามันบ่สามารถที่มาเฮ็ดแทนกันได้ คนเฮา สร้างคุณงามความดี ก่อนที่ชีวีจะวายสิ้น นะ มันบ่ได้งอกเงยขึ้นมา ฮะ เราทำ เราใช้มันก็หมด เหมือนกับเราทำ ไร่ทำนาเรากินข้าวกินปลา เรากินมันก็ต้องหมดเราก็ต้องทำใหม่เพิ่ม สร้างกุศลสร้างบารมีของตัวเอง คำว่าบารมีคืออะไรคุณโยมนี่แหละบางท่านก็ ยังสงสัย ในการที่เราไปค้นหา บารมีก็คือ คุณงามความดีที่เราต้องสั่งสม มันจะเปล่งประกายออกมาทางอันดับแรกคือทางสีหน้า ยิ้มแย้มแจ่มใสนั่นแหละหน้าตาสดใส ไม่ไม่หน้าตาไม่ไม่เศร้าหมอง แล้วทีนี้ มันจะมีอะไรก่อให้เกิด คือบารมีพ่อเพราะว่าเราสร้างบุญบารมีเกิดแล้วทีนี้ ไม่ว่าจะเป็นกัลยาณมิตร มิตรสหายมิตรมิตรดีๆเข้ามาไม่มีมิตรร้าย ถ้ามีมิตรร้ายเข้ามาเขาก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะมาขอพึ่ง ขอ เขาเรียกว่าขอพึ่งขอให้เราเนี่ยได้ช่วยเหลือ เสียมากกว่า อย่างนี้แหละ คือพูดง่ายๆคือเขาก็ไม่กล้าที่จะทำ อันตรายกับเราเพราะว่าถ้าเกิดเราไม่มี อ่าเขาเรียกว่ามี ความคิดที่เป็น อคติที่จะไปทำร้ายเขาเขาจะทำเรื่องของเขาก็แล้วแต่เขาผลกรรมนั้นก็คือคำเขาทำทำเอง ก็อย่างเช่นว่า บุคคลที่เขายังไม่มีปัญญายังไม่มีความคิด ในเรื่องการดำเนินชีวิตเขาใช้ในสิ่งที่ เรียกว่า การประกอบสัมมาอาชีพที่ไม่ถูกต้องคือเป็น ลักษณะของการ อย่างเช่น ยังเป็นมิจฉาชีพหรืออย่างเป็น ผู้ค้ายาเสพติดเนี่ย เขาจะไม่มองหรอกจุดนั้นว่า เราก็ปล่อยเขาไปแล้วแต่เรื่องของเขาเราอยู่ตรงนี้ ปล่อยให้เหตุ ทางบ้านเมืองเขาจัดการไป สรุปแล้วเขาก็ไม่มาทำร้ายเรา นั่นแหละอยู่ที่ตามหมู่บ้านเหมือนกันเยอะแยะ นะ ถ้าเราไม่ไปยุ่งกับเขาปล่อยให้เขาเป็นตามเขาเรียกว่าตามยถากรรมยถากรรมก็คือตามแล้วแต่ว่าผลกรรมนั้นเขาจะทำจะทำกับตัวเองยังไง ก็ปล่อยเขาไปนี่แหละ นั่นแหละคือเป็นลักษณะที่ว่าเราสร้างบุญบารมี เมื่อเขาเดือดร้อนมาเราพอที่ช่วยเขาได้ไหมเราช่วยเขาแล้วเราก็บอกเขาสอนเขาเขาจะเกิดความ คิดแล้วก็มีปัญญาเกิดขึ้นได้ณจุดจุดนั้นเขาจะได้คิดเองเหมือนกับเรานี่แหละ ตัวอย่างก็เรานี่แหละคือเราผ่านมาหมดแล้วร้อนผ่านร้อนผ่านหนาว ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวต่างๆนะ อย่างเช่นเรื่องการติด